อยากจะเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ตอนนี้ยักษ์บุกค่ะบุก บุกป่านิดนึง จริงๆสมควรจะเรียกป่าเลยแล้วค่ะ เพราะว่า <laughs> ทิ้งไว้นาน นี่นะคะ ลมสมเลยมาลมมาต้มเลย เจ้าของที่เขาไม่มีเวลามาดู ที่ตรงนี้ก็ไร่กว่าๆนะคะ ไร่นิดๆต้นยางต้นนั้นเดี๋ยวต้องลุนไว้อีกทีนึงไปขอบเพราะว่าต้นใหญ่มาก รุนดินปรับไอ้รุนรุนต้นไม้ปรับที่นิดนึงนะคะ เช้านี้ เพื่อนค่ะบอกโห ตอนแรกคิดว่า อ่า เราไปอีกแปลงคิดว่าเหมือนกัน ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เจองานหนักนิดนึงวันนี้ อ้าย ประเด็นค่ะ เขาอยากเป็นทหารค่ะพรางตัวไปแล้ว ขอบขอบนี่น่าจะยุ่งนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะสูงกว่าถนนเจ้ายักษ์จะยืนลำบาก แต่ลองดูก่อน อันนี้ต้องดูฝีมือเครื่องขับก่อน โอ้ หัวมัน ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เห็นต้นมันอยู่ เขาเขาเรียกอะไรมันอะไรมันห้านาทีใช่ไหมคะ แก่แล้วยัง อ๋อมดแดงกัด มดแดงเยอะมากค่ะ มดแดงกัด <laughs> พี่ค่ะผมมดแดง มดแดงกัดพี่ค่ะบอก ใช่ค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ ดู ไม่อยากจะบอกว่า เออดูรังเขานี่ไง ละเอเลย เพราะนี่มัน วันนี้มันต้นมังคุด ต้นลองกอง ต้นอะไรเพียบเลย ก็ธรรมชาติอยู่แล้ว ธรรมดามดชอบอยู่ แล้วป่าเราก็มีด้วยนะคะ สู้ๆเพื่อนค่ะ ไปไปไป ไม่เยอะละ เราอยู่ข้างล่างนะคะ เดินที่พื้น รังมดลงมามันโดนยังยังก่อเต็มเลย อันนี้ซูนทั้งรังค่ะดู ร่วงเลย โชคดีค่ะ ตรงฝั่งนี้ยังยังยังหล่นง่ายอยู่ เพราะว่ามันเป็นหญ้า พวกย่านเชือกเขาเขาเรียกอะไรอ่ะว่าจะพืชพืชคุมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบพอรุนออกไปปุ๊บ มันก็จะเลยออกไปทั้งกอง แต่เดี๋ยวข้างๆเนี้ย อ่า จะมีพวกคนมักง่ายทิ้งขยะอยู่ ข้างล่างหมดเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะไล่ไปเมื่อกี้รุนออกไปตรงนู้นละเดี๋ยวก็ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ อยากใหญ่เชียร์ก้าสู่ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าบางทีพูดอะไรผิดพลาดไป สวัสดีค่ะ